พบกันดูนะครับกับช่อง No Name Plus Car Banana ให้เรื่องรถเป็นเรื่องกล้วยๆครับผม ใกล้ที่จะหน้าหนาวแล้วนะครับ เราก็เลยหารถครอบครัวดูแลง่ายๆ สวยๆ มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ วันนี้ลูกมาพร้อมกับเจ้า Alphard 2.4 เป็นเครื่องเบนซินล้วนนะ ปี 2010 เลขไมล์161,000 สภาพแบบนี้เลขไมล์ประมาณนี้ไมล์ไม่เยอะ มาพร้อมกับราคา 859,000 เท่านั้นครับผม สวยๆ ดูแลง่ายๆ VIP ในราคาจับต้องได้แบบนี้ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โนเนมและช่องขาบานาน่าจะได้ไม่พลาดข้อมูลและรีวิวรถเด็ดๆ ทุกคลิปครับ
คันนี้เนี่ย ก็ไมล์ก็พอประมาณแล้วกันเนาะไม่เยอะไม่น้อยนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุหนักนะสภาพห้องเครื่องตัวเครื่องสวยๆนะครับ ดูตัวถังด้านหน้าก่อน เจ้านี้ก็มาพร้อมกับเครื่องเบนซิน 2.4 นะเกียร์ CVT part ก็คือใช้ร่วมกับเจ้า Camry นั่นแหละในโฉมปีเดียวกัน อัตราการสิ้นเปลืองก็ในเมืองก็ 8-9 แล้วกัน ออกนอกเมืองก็แตะ 10 ได้อยู่แต่ที่สำคัญก็คือทนทานแล้วก็ดูแลง่าย ไม่ต้องพึ่งแบตเตอรี่นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วน เดี๋ยวไปดูรอบคันกันครับผม สภาพสีคันนี้สียังสวยนะครับ ริ้วรอยน้อยมากๆ ใครเอาไปก็ไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปเก็บในส่วนของสีเนาะ ไฟหน้าดวงใหญ่โปรเจคเตอร์มาให้แล้ว ไฟหน้าออโต้ปัดน้ำฝนออโต้นะ มีตัดหมอกมาให้ด้านล่างนะครับ เซ็นเซอร์หน้าหลังรอบคัน แล้วก็มีกล้องมองหลังด้วยคันนี้นะครับ เพราะว่าเจ้าของเดิมไปติดจอมาเพิ่มกระจังหน้าโครเมียมสวยๆนะครับ ใหญ่ๆ ดูมีอำนาจตามสไตล์ Alphard มันเป็นรถตู้ที่ สปอร์ตที่สุดแล้วณเวลานี้นะครับ ใช้คำว่าสปอร์ตที่สุดแล้วณเวลานี้นะ ถ้าสมมติว่าจะไปเทียบกับเบนซ์หรือโฟล์กอันนั้นมันก็ดูตันๆเนาะทื่อๆนะครับ ล้อเดิมโรงงานขอบ 17 มาพร้อมกับยาง 215 60 นะครับผม ตัวยางที่ติดคันนี้ไปก็จะเป็นยางปี 19 นะครับ ยังใช้ได้อีกระยะหนึ่งนะครับ และที่สำคัญขอบ 17 ยางถูกไม่แพงเลย ติด ในรถ Alphard แต่ยางแบบเฮ้ยเส้นหนึ่งหลักพันสบายๆนะครับผม ไฟเลี้ยวที่กระจกข้างเรียบร้อย มี smart key นะครับให้ที่มือจับคู่หน้า ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับผมตามสไตล์ สภาพสีสวยๆ นะฮะ ไฟท้ายก็ ใหญ่เห็นชัดเจนตามสไตล์รถ Alphard นะครับ หน้าซ้ายก็จะมี badge Alphard ให้เห็นนะฮะ โอเค ฝาท้ายเป็น manual นะครับ ก็เปิดขึ้นแต่ก็ไม่ได้หนักมากนะครับ มีโช้คช่วยนะฮะ โอเค แล้วในส่วนของด้านหลังเบาะแถว 3 เนี่ย เจ้าแถวตรงเนี้ยนะฮะ ก็สามารถพับขึ้นไปแล้วไปแขวนตรงด้านข้างได้ สไตล์ Fortuner คล้ายๆกันนะครับผม เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระ แล้วก็ปรับเอนได้ด้วย นั่งก็สบาย ถ้าใช้งาน 4 คนก็เพิ่มพื้นที่เก็บของได้อีกนะครับ โอ้ เป็นรถที่ขนของได้เยอะมาก เลื่อนขยับไปข้างหน้าถอยหลังได้นะครับ สบายๆ เป็นรถที่อรรถประโยชน์มันเยอะนะครับ รถตู้เนี่ยนะฮะ ยิ่งเป็นสไตล์ VIP ด้วย นั่งจำนวนคนน้อยๆ หรือเพิ่มจำนวนคนมาเต็ม 6 ที่นั่งก็ไม่เป็นปัญหา เดี๋ยวไปชมภายในรถกันครับผม มาเดี๋ยวเราก็มาลอง smart key กันก่อนนะฮะ เอาพกกุญแจไว้กับตัวเนาะ ก็จะกดตรงปุ่มตรงนี้ครับ กดนี่คือล็อกรถนะครับ กระจกเขาก็จะพับแบบนี้ ถ้าจะปลดล็อกก็สอดมือเข้าไปนะครับ นี่กระจกก็จะกางออกนะฮะ โอเค เปิดมาก็เจอกับหนังสีเบจเนาะ แล้วก็ลายไม้สีแดงนะครับ สภาพปุ่มสวยๆ เบาะคนขับมี memory ให้นะครับ ช่องใส่ขวดน้ำ ช่องเก็บของที่แผงประตูก็ใหญ่สะใจนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะ ทางตรงนี้ก็เป็น push start นะครับผม ตัว parking sensor ต่างๆ ปรับความสว่างหน้าปัด อันนี้ก็เปิดฝากระโปรงหน้า ฝาถังน้ำมันนะครับ แล้วก็นี่ช่องเก็บบัตรเก็บเศษตังเวลาขึ้นทางด่วนนะครับ โอเค สภาพภายในสวยๆ เบาะไม่มีรอยขาดนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องกันดีกว่าครับ คันนี้แล้วนะฮะ ขออนุญาตเหยียบเบรกสตาร์ทเครื่องกันก่อนนะครับ โอเค เลขไมล์ 161,000นะฮะ ก็ถ้าเทียบกับสภาพรถเนี่ย ก็ถือว่าตัวรถในสภาพดี เลขไมล์น้อยนะครับผม เพราะปี 10 เนาะว่ากันตอนนี้ก็ 12 ปีละ นะครับ ไมล์ยังแค่ 160,000เองนะครับ เข้ามาก็จะเจอพวงมาลัย multifunction นะครับผม มี cruise control อยู่ตรงนี้นะฮะ การด้านขวา นะครับ ก็เป็นในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ไฟหน้า การด้านซ้ายก็จะเป็นปัดน้ำฝนนะครับ นะ ด้านบนก็จะเป็นสวิตช์เปิดในส่วนของประตูสไลด์ด้านข้างทั้งสองฝั่งนะครับ อันนี้ก็เป็นซันรูฟเนาะ ซันรูฟก็คือจะเป็นซันรูฟตอนหลังนะ ด้านหน้ามันเป็น moonroof นะครับ อันนี้ก็กล่องใส่แว่นตา นะฮะ moonroof เนี่ย ก็จะเป็นแค่กระดกขึ้นเฉยๆนะครับนี่แล้วก็ กดแบบนี้ดันขึ้นนะครับ ก็ช่วยระบายอากาศนะครับ แล้วก็เปิดเพื่อให้แสงแดดเข้าทัศนวิสัยเพิ่มขึ้นนะฮะ มาดูในส่วนของ เจ้าซันรูฟตอนหลังนะครับ เราเปิดกันตั้งแต่ข้างหน้านี่แหละ นี่ ก็จะยาวไปแบบนี้ ฝนลงอีกแล้วนะครับ เป็นละอองปรอยๆปิดกระจกไว้ก่อน นะครับ ตัวม่านก็เป็นแมนนวลนะฮะ ถัดมาก็จะเป็นเครื่องเสียงที่เจ้าของเดิม เปลี่ยนมาใหม่นะครับ เป็นทัชสกรีนเนาะ แต่เดี๋ยวนี้ใครเอาไปก็ไปใส่จอ Android ใหญ่กันหมดแล้วนะครับ หน้าจอ โทษครับ หน้าจอในส่วนของ Air นะฮะ ก็จะเป็นดิจิตอล2โซนเนาะแยกปรับพัดลมได้สำหรับตอนหน้าแล้วก็มีตอนหลังอีกนะครับ แยกปรับอุณหภูมิ เกียร์เป็น CVT เอ้า ลืมไปไม่ได้เลย นี่ Shift Lock มันเป็นรถ VIP ที่จอดเกียร์ว่างได้นะครับ ก็ถ้าหาที่จอดยากมันสามารถจอดขวางชาวบ้านเขาได้ยังเข็นได้อยู่นะ ถ้าเป็นพวกรถยุโรปก็ทำไม่ได้เนาะ แล้วก็บวกลบได้ตามสไตล์นะครับ เด็ดสุดของ Alphard ก็คือ ช่องเก็บของเยอะมากนะฮะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ช่องแรกตรงนี้นะครับ จะใส่อะไรบ้างไม่รู้แหละนะครับ ด้านล่างก็จะเจอกับปลั๊กจุดบุหรี่นะ แล้วก็นี่เก๊ะเก็บของถัดมานะครับ แล้วก็ตรงกลาง นะก็มีช่องเก็บของใส่แก้วน้ำอีกตรงนี้นะครับ ยังไม่พอ มันเลื่อนมาข้างหน้าได้ นี่นะฮะ มันจะมีสลักอยู่ตรงนี้นะครับ เลื่อนมาข้างหน้า แล้วก็มันก็มีช่องเก็บของตรงนี้อีกนะครับ โอ้โห เต็มเต็ม เยอะจริงๆนะครับ นะ สุดๆนะครับ ก็อย่างว่าเนาะรถครอบครัวสไตล์ท่องเที่ยว ตัวเบาะมีที่วางแขนให้นะครับ ทุกที่นั่ง แล้วก็ เบาะในส่วนของผู้โดยสารตอนหน้า มันมีรองน่องด้วยปรับไฟฟ้านะครับ สบายมากๆนะ เกะด้านหน้านะครับ ก็สภาพสมบูรณ์ดีนะฮะ ในส่วนของการขับขี่ก็ ช่วงล่างพวงมาลัย สภาพยังโอเคครับผมใช้งานได้ไปอีกยาวๆ อัตราการสิ้นเปลืองก็ตาม body ละกัน ตัวมันใหญ่มันก็กินหน่อย แต่ก็ขับสบายไปได้เรื่อยๆ เพื่อนหลายๆคนก็ใช้รถรุ่นนี้อยู่ตั้งแต่เขามีลูก ใส่ได้รถเข็นพี่เลี้ยงคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าโอเคบรรทุกกันไปได้ หาที่จอดก็ยังง่ายอยู่สำหรับรถตู้ เพราะถ้าไปเทียบกับโฟกตู้ก็ยาวกว่านี้หน่อยนะครับแล้วโซ่ทรง หน้าตาก็ดูทันสมัยยังไม่ล้าสมัยเลยยังหล่ออยู่ทั้งที่เป็นรถปี 2010 แล้วเดี๋ยวไปนั่งข้างหลังกันดีกว่าครับผมเรื่องที่วางเท้าไม่ต้องห่วงเลยนะครับ มันเหลือเยอะอยู่แล้วแหละเรามาดูความสมบูรณ์กันดีกว่าเนาะในส่วนของช่องใส่เอกสารสภาพสมบูรณ์ดีนะครับเนี่ยมันแทบจะไม่เคยได้ใช้เลยยังติดหนึบหนับเลย ตะขอเกี่ยวของมีม่านมาให้นะครับในส่วนของตอนหลังเนี่ยมีทุกที่นั่งเลยนะครับก็เป็นม่านแมนนวล นะครับ บังแดดได้สบายๆรวมไปถึง นี่ กระจกไฟฟ้า ไว้ตอนจอดซื้อของนะฮะก็น่าจะถูกใจ ญาติผู้ใหญ่หลายๆท่าน เบาะหลังนะครับในส่วนของแถว2ก็สภาพสวยๆ มีรองน่องให้ด้วยนะครับมีพนักพิง ครบๆแล้วก็มีเจ้า นี่ โต๊ะ นะครับใส่แก้วน้ำเป็นโต๊ะเล็กๆเนาะวางของได้อีกนะครับเพราะถ้ามีคนจะ เข้าออก ก็ปลดลงแบบนี้นะครับแล้วก็เดินไปข้างหลังกันได้เลย เบาะแถว3นะครับก็เข้าออกสะดวก ปรับเอนได้ด้วยนะฮะ แล้วก็มีช่องใส่ของใส่แก้วน้ำอะไรให้ครบ ม่านสภาพสวยๆนะครับ มี ที่ใส่ของ ช่องใส่ของเยอะจริงๆนะครับตามสไตล์Alphardเนาะ นั่งสบายในทุกที่นั่งขับก็ขับสบายที่สำคัญสภาพแบบนี้ราคานี้ แค่ 859,000 นะครับผม สวยๆนะครับใครหาอยู่อย่าช้าเดี๋ยวเราไปสรุปกันว่าเจ้า Alphard 2.4 ปี 2010 คันนี้เหมาะกับใครบ้างครับผมสภาพเจ้า Alphard คันนี้นะฮะครบๆพร้อมใช้ราคาไม่แรงทวนกันก่อนรถปี 2010 นะเลขไมล์ 161,000 ราคา 859,000 เท่านั้นครับผมเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม นะครับมาดูกันดีกว่ามันเหมาะกับใครบ้างแน่นอนครับ สไตล์ครอบครัวแบบนี้เนาะก็ใช้งานกันในครอบครัว 4-6 คน นะครับผมและใครที่ไม่ชอบรถไฮบริดอยากได้เบนซินล้วนคันนี้ตอบโจทย์แล้วก็อย่างที่ลูกบอกรถมันดูแลง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องอะไหล่ก็ไม่ได้หายากเรื่องของยางที่ ล้อมันมาขอบ 17 ยางมันก็ถูกกว่ารุ่นใหม่ๆที่เป็นขอบ 18 ขอบ 19 เหมาะมากๆไปเที่ยวได้ทั่วไทยนะครับผมสนใจยังไงติดต่อเข้ามาครับลิงก์ไลน์ด้านล่าง QR code ที่เราได้ขึ้นไว้ หรือแน่นอนด่วนที่สุดครับผมโทรมาได้เลยน้องแจมรอรับสายรถคันเดิมไม่ได้ใช้เอามา turn เราก็รับนะครับลองโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับผมคลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรฝากติดตามกันนะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งนะแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆนะครับผม ทั้งช่อง No Name และช่องคาบานาน่าเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้ง2ช่องนะครับผมในส่วนของคอนเทนต์ที่พวกเราจัดเตรียมกันไว้รถสวยๆสาระในการซ่อมหรือไปเที่ยวอีเวนต์ต่างๆนะครับฝากด้วยนะครับทั้ง2ช่องเลย No Name และคาบานาน่าวันนี้ทุกขอตัวละครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ